สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆฟรีดาวน์สภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ top สุดของรุ่นเลยนะคะ Nissan note 1.2vl เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ คันนี้ได้กล้องรอบทิศทางเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะสองสีสวยมากๆเลยค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Start นะคะ ไมล์40,000 กิโลได้แท้ book service ครบประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ แอร์ดิจิตอล กล้องรอบทิศทางนะคะ มีเฉพาะตัว top เท่านั้นนะคะ กล้องรอบทิศทาง รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ คันนี้เป็นรถมือแรกนะ ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะอีโก้คาร์นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ แอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลนะคะ top สุดของรุ่นเลยค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกต่างหากนะคะเบาะด้านหลังสามารถพับได้ค่ะ เก็บของได้เยอะเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan note 1.2vl top สุดเกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ